คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ความกลัวที่เรามีอยู่ในใจ มันสามารถหายไปได้จริงหรือเปล่า คำตอบคือ ใช่ค่ะ และนักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการนี้ว่าการดับความกลัว ลองจินตนาการตามนะคะ ถ้ามีเสียงกริ่งดังขึ้นทุกครั้ง ก่อนที่หนูทดลองจะถูกช็อตไฟฟ้าเบาๆไม่นาน หนูก็จะเริ่มกลัวเสียงกริ่ง แม้จะยังไม่ถูกไฟฟ้าช็อตจริง ๆ ก็ตาม นี่คือการเรียนรู้ความกลัวหรือ fear conditioning แต่ถ้าหลังจากนั้น นักวิจัยทำให้เสียงกริ่งดังขึ้นซ้ำๆ โดยไม่ตามมาด้วยสิ่งที่น่ากลัวเลย หนูก็จะค่อยๆ หยุดกลัวเสียงกริ่งไปเอง นี่แหละค่ะ คือการดับความกลัวหรือ fear extinction สำคัญมากนะคะ การดับความกลัวไม่ได้หมายความว่าสมองไปลบความกลัวทิ้ง แต่มันคือการสร้างการเรียนรู้ใหม่ขึ้นมาแทน ว่าเสียงกริ่ง ไม่ใช่ภัยอันตรายอีกต่อไปแล้ว ในสมองกระบวนการนี้มีตัวละครหลักอยู่ 3 ส่วน 1. อะมิกดาลาศูนย์กลางของความกลัว 2. คอร์เทกซ์ส่วนหน้าผาก หรือ prefrontal cortex ทำหน้าที่กดหรือควบคุมความกลัว 3. ฮิปโปแคมปัส ช่วยจำว่าความกลัวนั้นเกิดขึ้นในบริบทแบบไหน แล้วการค้นพบนี้มีประโยชน์ยังไงกับเรา คำตอบคือ มันถูกนำมาใช้ในการบำบัดโรคกลัว หรือโฟเบีย โรควิตกกังวล และแม้แต่โรค PTSD ที่เกิดจากเหตุการณ์ร้ายแรงในชีวิต วิธีบำบัดที่อิงหลักการนี้เรียกว่า exposure therapy หรือการเผชิญหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่น คนที่กลัวงูก็อาจเริ่มจากการดูรูปงู จากนั้นค่อยดูวิดีโอ จนถึงขั้นอยู่ใกล้งูจริง ๆ ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และในที่สุด ความกลัวที่เคยรุนแรงก็จะค่อยๆ ลดลง เพราะฉะนั้น ความกลัวไม่ใช่สิ่งถาวรค่ะ มันเป็นเพียงการเรียนรู้ของสมอง และเมื่อเรียนรู้ได้ เราก็สามารถเรียนรู้ใหม่เพื่อดับความกลัวนั้นได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ดิฉันอยากฝากว่า ความกลัวเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ช่วยให้เรารอดชีวิต แต่ถ้ามันเกินพอดี ก็อาจกลายเป็นกรงขังชีวิตของเราเอง ข่าวดีก็คือ สมองของเรามีความยืดหยุ่นพอที่จะปลดล็อกกรงขังนั้น และสร้างอิสระให้กับหัวใจเราได้เสมอค่ะ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยค่ะที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อน ๆ ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ผงลูกหมีระงับกลิ่นใต้วงแขนและฝ่าเท้ามีจำหน่ายใน Lazada และ Shopee